หนูเห็นเงาท้าวเวสสุวรรณเดินลงบันได
มันไม่ใช่เงาหรอก <laughs> ตัวเองใช่ไหม มันก็เหมือนฝันนั่นแหละ
อ๋อเห็นตัวเองเป็นยักษ์เหรอ
มันก็เหมือนเราเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยเรานอนหลับเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่แต่ตัวที่ฝันไปเนี่ยคือตัวเราใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เวลาฝันไปวิ่งหรือไปอะไรเนี่ยมันก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องรีบกลับมาที่ล่าง พอมันกลับมามันเมื่อยไม่เอา
เมื่อย
เมื่อย คือมันไปครึ่งเดียวอ่ะ แต่ถ้าเราสวดมนต์อยู่กับพระล่ะ นอนสวดแล้วหลับล่ะ มันไม่ฝันอย่างนั้นแล้วมันจะฝันไปกับพระ พื้นเก่าในอดีตเราเคยบันทึกอะไรบางคนเคยเทศเนี่ย มันจะฝันไปเทศ มันจะฝันไปเรียนอาคม มันจะฝันไปแผ่เมตตา มันได้ทั้ง กลางวันและกลางคืนนะศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันจะชินมากเลยมันจะเพลิน คนเพลินจริงๆอ่ะ เขาไม่ยุ่งกับใคร แต่เขาเพลินมากเลยเพราะมันบันทึกได้ตอนมีชีวิต เนี่ยเราเนี่ย พอออกแล้วมันก่อกลับนะ ท่านถึงให้ ขยันขยันหน่อยท่านบอก <laughs> ทนเอาหน่อยท่านบอกชาติเนี้ย100 ปีแค่นั้นเอง100 ปีมัน40,000 วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมง วันนี้เองบันทึกอะไรอ่ะนั่นก็คือกรรมละ
วันนี้บันทึกอะไรคือกรรมของวันนี้
ใช่ ใช่
ครับ
ก็เปลี่ยนบันทึกกรรมที่ดีอ่ะสวดมนต์ไป
อ๋อ
ผัวด่าก็สวดมันแผลมันไป
ครับ
เพราะมันไม่รู้ไง
ถ้าเราด่ากลับ
สองเท่า
คือคนไม่รู้สองคน
ใช่สองเท่า
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นเรื่องเสียงแว่วครับหลวงตา เขาบอกมีโอกาสไปอยู่ที่ถ้ำเมืองนะ แล้วสวดมนต์อยู่มีความรู้สึกว่าเหมือนเสียงแม่นางสุพรรณกัลยาท่านฝากมาบอกว่า มาที่ถ้ำอย่ามาเรื่องความรัก เพราะเราก็ผิดหวังอยู่แล้ว หนูมโนไปเองไหมครับเสียงแว่วนี้อย่ามาเรื่องความรักเพราะเราก็ผิดหวังอยู่แล้ว มีใครเคยสมหวังไหมฮะไปที่ถ้ำฮะ
ไอ้ความแว่วเนี่ยเราต้องพิจารณา มันจริงไหมล่ะ ถ้ามันจริงก็โอเคอ่ะ
อ๋อ
มันไม่มีอุปทานในความจริงอ่ะ
ครับ อันนี้อีกหนึ่งหน้ากระดาษนะฮะ กลับเรียนหลวงตาน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับหลวงตานะครับเขาถามว่าหลวงตาไปรบสงครามเวียดนามรุ่นอะไรเขาเป็นรุ่นเสือดำ กับผมไปรุ่นเสือดำรุ่นที่หนึ่งผัดที่ปี 2512 กับเมืองไทยปี 2513
เดินเสือดำมา
ครับตอนนี้เขาอายุ 82 นะหลวงตา
ประมาณรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
หลวงตารุ่นหนึ่งของ รุ่นหนึ่งเสือดำนั่นแหละ
เสือดำนะฮะ
ใช่ ไปเปลี่ยนจงอางไง รุ่นแรกเป็นจงอาง
เป็นจงอาง
ใช่ เอาก็ถูกแล้วไง
ตอนหลวงตาไปรบนี่หลวงตาได้ยิงถูกใครไหม
ไม่ได้ยิงนะหลวงตาไปมันก็จะรอด หลวงตาไป ก่อนจะไป เก็บหลวงปู่ทวด ปี79ได้
เก็บในสนามรบนะ
ไม่เก็บได้ในเมืองไทยเอามาห้อย
ห้อยหลวงพ่อรู้แต่แล้วไปรบ
ไม่ใช่
เอาไม่ออก
ก็ใส่กระเป๋าไม่ได้ เลี่ยม รุ่นนั้นแพงนะตอนเนี้ย
ครับ
รุ่นที่มีรู ตรงตูดอะ
ครับ
แต่ก็พก เวลาไปไหนไม่ค่อยเจอใครไง
อ๋อไม่ค่อยเจอศัตรู
ใช่ก็เลยรอดมาเนี่ย พอกลับมาเมืองไทยหลวงปู่หายฮะ รู้หายไปไหน <laughs> ยังไม่รู้จักด้วยว่ารุ่นนี้มันแพงไม่รู้
อ๋อฮะ อย่างทหารที่เขาไปรบกันแล้วเขาต้องมีฆ่าฟันกันอันนี้ก็เป็นกรรมใช่ไหม อย่างพระเจ้าตากเนี่ยมีคนถามว่าท่านก็ต้อง ช่วยประเทศชาติกรรมที่ท่านทำไว้ท่านก็ต้องเกี่ยวกับการปาณาติบาต
โพธิสัตว์ที่เต็มเนี่ยท่านมาใช้กรรมในเมืองมนุษย์นะฮะ ท่านปิดอบายภูมิเข้าใจไหม เพราะนั้นชาตินี้ท่านบอกให้ปิดอบายภูมิช้า ไม่สังเกตเลย ศาสตร์ที่ท่านให้เราฝึกเนี่ย เริ่มตั้งแต่พุทธังชีวิตตังอ่ะ เราถวายชีวิตบูชาด้วยชีวิตนะฮะ เราไม่กราบเหมือนที่อื่นนะ เวลาเรากราบพระนะ เรานั่งคุกเข่านั่งพับเพียบมองภาพพระ มองสบายๆแล้วถวายชีวิต ถวายให้ท่านเลย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วงที่กราบเนี่ยเราหลับตาปั๊บเนี่ย ตาเราจะบันทึกภาพที่เรากราบไปที่ใจ อย่างหลวงปู่เนี่ย เราจะตั้งภาพท่านไว้หัวนอนเลย กราบนอน ตื่นนอน ก็กราบ ก่อนนอนก็กราบถวายชีวิตทุกครั้ง อะไรจะเกิดขึ้นรู้ป่ะ
ครับ
เวลาเรามองภาพท่านปั๊บ ตาเราเห็นภาพท่านก็จริง แต่จิตเราสัมผัสนามธรรมท่าน ท่านจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันจะเป็นเรื่องราวของเราด้วย แล้วโทรจิตกับท่านได้ด้วย มีคนทำได้เยอะ คนที่ไม่ขี้เกียจกราบนะเขาจะทำได้ ถ้าคน ขี้เกียจก็ช่วยอะไรไม่ได้ คือตาเห็นรูปจิตเห็นนามธรรม ถ้าสัมผัสบ่อยๆมันก็จำคลื่นตรงนั้นได้เข้าใจไหม เวลาเราโทรไปเนี่ยหลวงปู่ผัวหนูไปไหนไม่มา เดี๋ยวมันจะเมามาเองคอยดูนะเราก็คอยดูมัน มันเมามาจริงไหม จริงก็โอเคละ แสดงว่าคุย เอาเรื่องแล้วตอนนี้ได้เรื่องแล้ว คุยเรื่องอื่นแล้วตอนนี้ เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันลามไปถึงกับ อนาคต มองใครก็ตามตาเห็นรูปเขาเนี่ย จิตจะสัมผัสนามธรรมความรู้สึกของเขา ว่าเขาทุกข์ไหมเขากังวลไหมเรื่องอะไรดูพวกเนี้ย สามารถจะแผ่ให้เขาได้
ครับ
ช่วยเขาได้ด้วย มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์เขา
เราไปรับรู้ความรู้สึกเขาได้เอง
ถูก
แต่เริ่มต้นเราต้องมองภาพหลวงปู่ก่อน
ฝึกจากท่านก่อน เป็นจุดเริ่มต้นนะ เรียกว่ากราบเป็น ไปกราบวัดไหนเนี่ยเราสามารถจะ โทรจิตคุยกับพระทุกองค์ได้ เพราะพระที่เขาสร้างน่ะมีทั้งรูปและนาม รู้ด้วยว่าใครเป็นคนสร้าง ภาพมันจะเกิด พระพุทธรูปทุกองค์อ่ะ บันทึกคนที่ไปกราบท่าน ที่นี่มีคนเชื่อไหม สมัยที่อยู่กับหลวงปู่เนี่ยแค่เหรียญนี้นะ ลูกศิษย์เอาเหรียญมาเนี่ย เหรียญคณาจารย์อื่นเนี่ย มาให้ท่านดู ท่านให้ลูกศิษย์ดู ขอบารมีหลวงปู่ทวดดู พิธีอยู่ในเหรียญนั่นนะ พิธีทั้งหมดอยู่ในเหรียญเนี่ยซึ่งเหรียญมีเป็นหมื่น แสดงว่าพระทุกองค์เนี่ยบันทึกภาพไว้ บันทึกภาพ
ครับ
แปลกไหม
โอ้โห
เพราะนั้นโบราณเขาจะสร้างพระทำไมอ่ะ
ครับ
แต่สมัยสร้างพระ บางวัดก็เอามาเป็นประโยชน์คือ ธุรกิจไป แต่เราไม่มีนะเราแจกฟรีนะ
ครับ
ต้องห้อยนะจ้า
ห้อย
มันเป็นรูปจักรพรรดิ มันเป็นคลื่นรวมจักรพรรดิรวมบารมีหลวงปู่ แล้วก็มีหลวงตานิดหน่อยอยู่ในนั้นนะสามองค์อ่ะ
หลายเส้นเลยฮะ
เราผิดเองอ่ะ ผิดตามสูตรหลวงปู่
อ๋อผลิตเอง
ผิดเองฮะ ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ปูนซีเมนต์ขาว ใส่ผงจักรพรรดิ ใส่น้ำมนต์ คนแล้วก็เทใส่พิมพ์
ครับ
ง่ายไหมสมัยที่หลวงปู่อยู่เนี่ยใช้พิมพ์ ยางพารา
ครับ
เบี้ยวไปเบี้ยวมาประมาณนั้นนะ แต่ตอนนี้ มันเจริญ
อ๋อ
ใช้พิมพ์ อะไรนะซิลิโคนใช่ไหม
ซิลิโคนครับ
ชัดเลย
แล้วที่มันขึ้นวิบวิบเนี่ยครับหลวงตาเราไม่ได้โรยกากเพชรใช่ไหมฮะ
มาโอ้ โหจะเอากากเพชรเนี่ยจะไม่เหลือ เทที่ตั้ง
อ๋อ
100 200
ครับ
บางพิมพ์รับ50มาสามพิมพ์เท่าไหร่
โอ้โห
จะไปโรยไหวเหรอ มันขึ้นเอง
ขึ้นเองเขาเรียกว่าอะไรฮะ
มันขึ้นจากเนื้อ เขาเรียกท่านเรียกว่าธรรมธาตุ
ธรรมธาตุ
พระทุกองค์อะ ถ้าบารมีเยอะเนี่ยมันจะมีธรรมธาตุ ธรรมธาตุเขาเรียกธรรมธาตุ ผู้มีธรรม
ครับ
ผู้มีธรรมเนี่ยเวลาตายไปเนี่ยถึงไม่เป็นพระอรหันต์ก็จริงหรอก กระดูกเขาก็เป็นธรรมธาตุนะมันจะใสๆนะ
อืม